เช้าแล้วเหรอแสงมันลอดม่านมาเบา นาฬิกายังเดิน แต่ใจมันค้างอยู่ยาวๆชีวิตที่ดูดีในจอ กูนั่งมองมันมานานเออสวยทุกเฟรมจริงแค่ไม่รู้จะไปทางไหน เห็นมึงเช็คอินร้านกาแฟโทนภาพละมุน feel เหมือนเศรษฐีแต่ความคิดยังวุ่น story เหมือนมีฝัน แต่แผนมันไม่มี ถามถึงวันข้างหน้ามึงเงียบเหมือนสัญญาณให้ฟรีรถก็มีบ้านก็มี แต่ทางเดินยังเลือน บอกจะเริ่มจริงจังพอพรุ่งนี้ก็เลื่อนลดน้ำหนักพูดทุกปี แต่ยังเหมือนเดิมทุกที สิ่งเดียวที่มึงเก็บรักษาดีคือพุงที่เพิ่มขึ้นทุกปี พยายามจะดู cool ใส่เสื้อทรง oversize เปิดแอปดูบัญชีทีไรใจมันสั่นทุกครั้งนึกว่าเหงา ที่แท้แค่หิวข้าวตอนดึก น้ำหนักเพิ่มไม่ใช่เพราะรักหรอกแค่มึงไม่ได้นึก ในโลกที่ทุกอย่างเปลี่ยนไวอย่างน้อยพุงมึงก็ยังมั่นคงไม่เคยหายไปไหน Yeah มีทุกอย่างยกเว้นอนาคตชีวิตมันก็ออกวางซ้ำแต่ไม่เคย save เป็นช็อตดูดีหมด ยกเว้นสติภายนอกดูแพงแต่ข้างในมันรั่วทุกนาที นอกจากรังแคก็ไม่ค่อยมีใครแคร์ทำตัวมันแก้ววายรู้แต่รอยร้าวเต็มไปหมดแผลเออ Yeah. นึกแล้วก็ทักใครไปทั่วท้ายไลไม่ได้เป็นหมอแต่คุยที่ไรเหมือนรักษาใจ บอกว่าไม่ได้นอนดึกแค่ชีวิตมันเบลอ ปันงานหรือปันชีวิตทำไมมันชอบพาเผลอ ที่มึงหลงไม่ใช่รักหรอกแค่ความสับสนมันโลกฉันที่เขาส่งมาแล้วมึงดันหลงทางวนชีวิตไม่เคยสาย เพราะมึงตื่นบ่าย ถ้าไม่ไหวก็พักบาง ไม่ต้องฝืนให้มันพังไปวันที่รออยู่ มันหนักกว่าเรื่องไหน รอคนไม่รู้สึกก็เหมือนรออะไรที่ไม่เคยมา มันลอยยังว่างมันจับไม่ได้ เหมือนชีวิตช่วงนี้วนลูปเดิมไปวันบันนะดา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 มีทุกอย่างยกเว้นอนาคตชีวิตมันก็กวางซ้ำแต่ไม่เคย save เป็นช็อตดูดีหมด ยกเว้นสติภายนอกดูแพงแต่ข้างในมันรั่วทุกนาที นอกจากรังแคก็ไม่ค่อยมีใครแคร์ทำตัวมันแก้ววายรู้แต่รอยร้าวเต็มไปหมดแผลเออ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 ดูแลพุงมึงไว้ได้ดีละกัน อย่างน้อยมันก็อยู่กับมึงไม่หนีไปไหนถ้าง่วงก็พักเถอะบายแล้วไม่เป็นไรชีวิตไม่ต้องรีบแค่ตื่นมาแล้วยังหายใจก็พอ Peace ถ้าต้องการ